โอ้โห สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านฮะพบกับผมครับเอกโซทักครับวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ผมจะพาเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยมารู้จักกับร้านดีๆอีกหนึ่งร้านนะครับ ร้านนี้เนี่ยที่ผมต้องมาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยจะรับวางเครื่องข้ามสายพันธุ์ วางเครื่องยนต์ข้ามสายพันธุ์นั่นแสดงว่าคุณมี body รถเก่าๆหรือว่ารถยุค 90 อะไรก็แล้วแต่ มาที่นี่ได้เลยครับไม่ต้องกังวลว่าไม่มีที่ทำที่นี่รับจบแน่นอนในย่านสมุทรปราการนั่นเองหรือว่าแถวบางนาตราด นั่นก็คือร้านวิล้อซิ่งครับ ง่ะ วิล้อซิ่งแต่รับวางเครื่องข้ามสายพันธุ์โอ้โหแล้ววันนี้ฝนโปรยปลายลงมาเนี่ยผมอาจจะขับขี่แบบ เร็วๆมากไม่ได้เพราะว่ามันลื่น เข้าใจป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเขาแล้วก็รถที่เขาทำไปและที่สำคัญอะไหล่ที่เขาใช้นั่นก็คือของคนไทยนั่นเอง MRX ครับ ขับเร็วไม่ได้วันนี้ฝนตก เสียดายอ่ะไม่ได้จัดจ้านเลยอ่ะแต่เดี๋ยวเอาสักหน่อยก็ยังดี ไม่ได้ฮะเต้นใหญ่เลยฮะมันเต้นฮะท่านผู้ชมมันเต้นฮะ โอ้โห ขึ้นรถครับขึ้นรถครับ เสียงมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเพราะว่าฝนมันเยอะแล้วคราวนี้ มันเป็นดูดสดพอดูดสดข้างหน้าเนี่ยปากมันแบบกว้างใช่ป่ะมันก็เลยเข้าเทอร์โบน้ำมันก็เข้าปากเทอร์โบด้วยนะครับมันก็อาจจะเป็นเสียงแบบแปลกๆนิดนึง โอ้สะดุดเละอะสะดุดเละเทะ สะดุดเละเทะเลยอะ ไม่น่าจะได้อะเพราะว่าฝนมันตกเยอะอะน้ำมันเข้าอะ ถึงแล้วครับเขาจะอยู่ในตลาดไม่รู้เขาเรียกตลาดอะไรไม่รู้ตรงนี้ นะแล้วก็เข้ามาก็จะอยู่เข้าไปข้างในเลย นะจะมีร้านอยู่ข้างหน้าเนี่ย อู่วิล้อซิ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็มาถึงที่อู่วิล้อซิ่งแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อล้อซิ่งแต่ทำไมไปใช้คำว่าอู่นะฮะเดี๋ยวต้องมาถามเจ้าของกันอยู่พี่สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวเองกับเพื่อนทางบ้านหน่อย
นะครับ ครับผมอู่วีล้อซิ่งนะครับ
ครับ
บัวโรยครับผม
บัวโรยคืออะไร
ซอยนี้เป็นซอยวัดบัวโรยครับพี่
อ๋อตรงนี้เขาเรียกกันที่ไหนฮะ
ครับผม บางเสาธงครับ
บ้านเสาธงสมุทรปราการ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาถึงได้มาเปิดอู่ในนี้
ขายล้อยางมือสองครับ
ที่ไหนฮะ
ที่ในซอยนี้นะครับพี่
อ๋ออยู่ตรงนี้มานานเนี่ยฮะ
4-5 ปีแล้วครับ
ตรงนี้อยู่ 4-5 ปีแล้ว
ป่าตรงนี้เพิ่งย้ายมา2 ปีครับพี่ แต่เมื่อก่อนอยู่ข้างในมันลึกกว่านี้ครับ
โอ้ลึกกว่านี้ก็ขายล้อยางมือสอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจับพลัดจับผลูไงมาเปิดเป็นอู่ได้ไงเนี่ย
มันเริ่มจากรถตัวเองกันครับพี่
คันนี้เหรอ
ครับผม
นี่คือ TFR
TFR ครับ
ต้องบอกก่อนเมื่อมาอย่างที่ผมเกริ่นมาสักครู่นี้ว่าที่เนี่ยเขารับวางเครื่อง
ครับผม
โดยเฉพาะเครื่องข้ามสายพันธุ์
ใช่ครับ
แล้วช่างวิ จบมาทางด้านเครื่องยนต์เหรอฮะถึงได้มารับวางเครื่องนี่มันข้ามการเป็น ล้อมือสองเลยนะ
ครับมัน ไม่ได้เรียนอะไรมาเลยครับพี่
เริ่มจากรถคันนี้เหรอ
เมื่อก่อนก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างพี่แต่ก็พอทำได้แบบเปลี่ยนเทอร์โบเองอย่างเงี้ยนะพี่
อ๋อเปลี่ยนเทอร์โบเองคือเราทำเองอะนะ
ครับผม ใช่ครับก็เลย
แล้วคราวนี้อะไรต่ออีก
เริ่ม แกะทำไปทำมาก็เลย ยาวเลยพี่ก็เลย
กี่ปีละ
เริ่มทำจริงๆจังๆได้2 ปี2 ปีกว่าๆครับพี่
2 ปีกว่าในการวางเครื่อง
ใช่ครับ
เพราะว่าการวางเครื่องท่านผู้ชมมันคือ บางท่านเนี่ยเขาอาจจะเป็นเครื่องเดิมๆแล้วมาใส่เลยแต่ของช่างวิเนี่ย
ใช่ครับ
มีการรื้อเครื่องออกมาด้วย
ครับผม
มาเปลี่ยนก้าน MRX ลูก
ครับผม
MRX เปลี่ยนแคม MRX คือใช้ผลิตภัณฑ์ของบ้านเราเหมือนกัน
ครับผมบ้านเราครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมี clearance การประกอบต่างๆ
ใช่ครับ
ไปเอามาจากไหนสูตรพวกนี้
ลองเองกับรถตัวเองเลยครับพี่
เหรอ
ครับถ้าใช้ได้ก็คือใช้ได้ครับพี่
เก่งนะ อ๋อ
ครับผมแต่ลองแล้ว มันผ่านนะครับมัน
มันผ่าน
ไม่พังครับ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งได้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง
ครับผม
MRX ของคนไทยไปด้วย
ครับผม
อย่างเช่น L200 เนี่ยถ้าเราวางเครื่อง D-Max มันจะต้อง แก้อะไรบ้าง
คันชักคันส่งครับพี่
ทำไมถึงต้องแก้คันชักคันส่ง
อ่า อ่าง L200 จะอยู่ข้างหน้าครับพี่อ่างน้ำมันเครื่อง
แล้วมันเครื่องอยู่ข้างหน้า
ครับผมแต่พอเป็น D-Max ปุ๊บ อ่างมันอยู่ข้างหลังครับพี่ ครับมันก็เลยไปโดนคันชักคันส่ง
อ๋อแล้วมันก็เลยไปติดคันชักคันส่ง
ใช่ครับพี่
แล้วจุดแท่งเครื่องต้องเปลี่ยนไหม
แท่นเครื่องตั้งระยะ
ผมคนละรุ่น
สร้างใหม่หมดครับพี่
นี่นะฮะนี่ชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่างวิอันนี้ใช่ป่ะผมชี้ถูกป่ะ
ใช่ครับสร้างใหม่หมดเลยครับ
อันนี้คือสร้างใหม่ทั้งหมดเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อแล้วเราต้องมาสร้างเอง
ครับผมแต่สไตล์ผมจะเป็นแบบใช้แท่นเครื่องเดิม แล้วทำหูเข้าหากันนะ
ทำหูตรงไหนชี้ผมดูหน่อยหูตรงไหนหู
หูข้างเครื่องครับพี่เข้าหาลูกยางเดิม
อ๋อสร้างหูใหม่แท่นเครื่องเดิม
ครับผม ครับผม
แล้วมันวางความยาวของเครื่องยนต์มันเท่ากันหรือเปล่า
ยาวกันนิดหนึ่งครับพี่
อันไหนยาวกัน
เครื่องนี้แม็กยาวกว่าครับ
ดีแม็กจะยาวกว่า
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ฮะนี่คือถ้าเป็น L 200นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคันแดงนั่นรถอะไร
คันแดงก็ L 200เครื่อง D-Max เหมือนกันครับพี่
อ่ะมาดูอันนี้นี่ก็ L 200นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่
เป็นเครื่อง D-Max อันนี้เป็นเครื่อง 2,500 และ 3,000 2,500ไหนจุดไหนที่ต้องแก้ใหม่
2,500ครับ ครับผม คันชักคันส่งเหมือนกันครับ
อ่ะคันชักส่งแล้วหนึ่งก็คือจุดเมื่อกี้
แล้วก็แท่นเครื่องแท่นเกียร์แล้วก็ซุ้มเกียร์
โอ้ซุ้มเกียร์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ผมมองไม่เห็นอะไรซุ้มเกียร์นะพูดถึงมันอยู่ข้างล่างเนี่ย
ใช่ครับมันอยู่ข้างล่างครับครับผม
ซุ้มเกียร์เป็นอะไรอ่ะ
มันเล็กครับพี่
มันแล้วเราทำให้มันยังไงขึ้น
ก็ตัด แล้วก็
ตัดใหม่
ตัดใหม่แล้วก็ทำมาครอบเอาครับ
โอ้โหนี่มันเกินธรรมดาเนี่ย
ครับผม
นี่มันเกินวางเครื่องแล้วเนี่ยพูดถึงนะ
ใช่ครับครับผม
เอ้ยโอ้โหนี่และนี่สำคัญ คราวนี้มาเป็นตัวนี้บ้างเอาพี่เปิด
ครับผม
พอเปิดมาปุ๊บมันก็กลายเป็นเครื่องยนต์ 2,500 แต่เกียร์ที่ใช้
ครับผม 1.9ครับ
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
รถคันนี้ใช้งานวิ่งอะไหล่ด้วยครับพี่ วิ่งไกลๆ แล้วก็
มันใส่กันได้เหรอ
ไว้ขับสนุกเนี่ย ตัดต่อหัวหมูครับพี่
อ๋อแต่ต่อหัวหมูใหม่ก็กลายเป็น6เกียร์
ครับผมตัดต่อหัวหมู ใช่ครับ
แล้วอัตราทดของมันพวกเฟืองท้ายต้องเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนอยู่ครับพี่
พอเปลี่ยนอีก
เราก็ทดลงมาหน่อยนึงแต่
แต่เวลาผมขับมันดูอารมณ์มันไม่เหมือน 1.9 ถ้าเราไม่ใส่เกียร์ถอยหลัง
ใช่ครับ
เพราะอารมณ์เหมือนแบบ เพราะ 1.9 จะต้องลากรอบหน่อย
ใช่ครับ
เรียกรอบหน่อยแต่อันเนี้ยมันแทบไม่ต้องเลย
เรียกรอบหน่อย ใช่มันเฟืองท้ายมัน3.1ครับพี่ผมไล่ไว้ตอนที่ว่าเป็นเกียร์ D-Max เกียร์เดิมมันครับ
ครับ
ครับผม
ขี่ง่ายขับง่ายแต่6 เกียร์
ครับผม ครับ
แล้วไส้ในคันนี้ได้ทำไหมฮะ
มีแคมไหมครับพี่
คันนี้ใช้แคม MIX ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะทำไมถึงเลือกใช้ MIX อ่ะ
ผม
เห็น
ใช้มาตั้งนานแล้วครับพี่
เหรอใช้ MIX กันหมดเลยเป็นไงดีไหม
ครับ IMX ตลอดสมัยตอนที่เป็น เกียร์ก็ผมก็ใช้ MIX ตลอดครับพี่คันนี้ผมใช้ประมาณ2ลูกแหละ
เกียร์นะ
ใช่ครับเมื่อก่อนคันนี้ก็
จบ
MIX เหมือนกันครับพี่จบไม่เคยแตกครับพี่ ครับผม
นี่อันนี้คือคนใช้จริงนะแล้วเขาใช้วางเครื่องจริงด้วยนะครับซึ่งคันนี้เป็นเกียร์
ครับ
1.9 ถามว่ามันใช้งานจริงในชีวิตประจำวันดี
ครับพี่ใช่
เพราะมันมี 6เกียร์ประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดน้ำมันด้วยครับ
เฮ้ยเขาท่าดีนะแล้วงี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทางบ้านมาแปลงเกียร์อย่างนี้แพงไหมฮะ
จบอยู่ประมาณ25,000ประมาณนี้พี่
25,000
ใช่ครับ
นี่แล้วคันนี้ล่ะ TFR วางเครื่อง 3,000 หรือ 2,500
3,100ครับพี่
คันนี้เป็นรถอะไรไปวิ่งแข่งหรือไปโชว์หรือยังไงฮะ
เมื่อก่อนเป็นรถขับเล่นแล้วก็วิ่งเล่นบ้างครับพี่เอาแรงเอาอะไรนี่แหละพี่
ครับเครื่องไส้ในนี่เป็น M อะไรเป็น MIX มั้ง
เป็น ข้อ3,100
ข้อ3 1 MIX
ก้าน MIX ครับผม
การด้วย
ครับผม
และคันนี้ทำไมถึงถอดทำอะไรอยู่ในตอนนี้
จะเอารถไปปิ้งกระดองทำสีใหม่ครับพี่
ทำสีใหม่อีก
ครับผม
เป็นสีอะไรอันนี้
สีเดิมครับพี่แต่เก็บรายละเอียดให้มัน
อ๋อเพราะมันมีรอยร้าวใช้มานานนะ
ดีกว่านี้ ใช่ครับพี่
เมื่อเกิดรอยร้าวขึ้นงานประกวดต้องอย่างนี้แหละถ้าเกิดว่าสวยเหมือนกันก็อย่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เขาจะตัดคะแนน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับตัดหมดครับพี่
นะครับเขาตัดหมดเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติไปเจอสีสวยเหมือนกันอย่างนี้ก็โดนตัดละ
ใช่ครับโดน
มีรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเพราะว่ารถมันสวยเหมือนกันไงมันก็ต้องเป็นคะแนนลบ
ใช่ครับ
นะครับโหอันนี้ชุดใหญ่เลยแต่เรื่องเครื่องยนต์เนี่ยอึดถึกทนอยู่แล้ว
หยุดติดทนครับพี่ ขับไปประกวดไป700-800 โลก็ไปมาแล้วครับพี่
โอ้ขับไป700-800 โลไปที่ไหนวะเนี่ย
ใช่ครับสุราษฎร์ครับพี่
โอ้โหไปนู่นเลยเหรอ
ครับผม
เอาละครับตรงนี้ฮะคือจุดที่ ประกอบเครื่อง
ครับผม
แล้วอันนี้คืออะไรฮะนี่โอ้โหเทอร์โบใหญ่โตเนี่ย
ประกอบทำเก็บสวยงามข้างนอกแล้วก็ค่อยหย่อนครับพี่
เหรออันนี้คือเครื่องคันไหนอะ
ครับผม เครื่องคันชมพูครับพี่
อันนั้นรถอะไร B-Max
All New ครับเก็บ
อ๋อ New อันนี้เครื่องอะไรฮะ
Euro 4ครับพี่
อ๋อ U4 เหมือนกัน
ครับผม
วางเครื่อง
วางเครื่อง
คิดยังไงบ้าง
ถ้าเป็น TFR นะพี่ TFR ถ้าไม่เอาสวยงามจะอยู่ที่ 85,000ครับ
85,000พร้อมเครื่องพร้อมวาง
ใช่ครับขับได้เลย
อุ้ย ถูกถ้าเกิดว่ามีของ
มีของก็ประมาณ110,000
100,000
ใช่ครับพี่
100,000 100,000นี่คือมีอินเตอร์เก็บสายไฟ remap ด้วยปะ
ใช่ครับรี
ไอ้ 85,000มี remap ปะ
ให้ฟรีแล้วครับพี่
เอารีด้วย
ครับผม
แต่ไม่ได้แบบมีพวกอินเตอร์ไล่ข้างอะไรไม่มี
ใช่ใช่ครับแต่ remap ให้
แต่ remap คือตื้นอ่ะคุณขี่ตื้นแน่นอน
ใช่ครับ
สไตล์นี้ล่ะ
สไตล์นี้ ถ้าเก็บห้องเครื่องไม่รวมอินเตอร์นะพี่ก็คือมี ทำสีห้องเครื่องเก็บสายไฟ อะไหล่ชุบอะไหล่ paint แล้วก็ แผ่นปิด
สวยๆอ่ะ
ก็อยู่ประมาณ45,000ครับพี่
45,000แล้วก็ไม่ได้แพงอะไรครับแค่เก็บงานเฉยๆ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
และเก็บห้องเครื่องที่เท่าไหร่นะ
ถ้าเก็บสายไฟอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ครับกับเสียไฟ
เก็บสายไฟอยู่หมื่นกลางครับพี่
หมื่นประมาณ 15,000
15,000ครับผม
ก็โอเคครับสำหรับอุปกรณ์ต่างๆและอย่างประสบการณ์ก็ค่อนข้างที่เยอะอยู่นะฮะนี่ฮะเอาละครับเพื่อนๆทางบ้านนะครับถ้าเกิดว่าสนใจฮะอยากมาทำรถกับช่างวิไหนมาทางนี้หน่อยช่างวิอ่ะบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อยเราอยู่ตรงไหนอะไรไงติดต่อได้ไงฮะ
ครับผม ครับผม ติดต่อผม Facebook ก็ได้ครับ
ครับ
วิ ดีแม็กซิ่งครับเป็นภาษาอังกฤษครับผม
วิดีแมทซิ่ง หรือถ้าเกิดต้องการเอารถมาเปลี่ยนอะไหล่ MRX ต่างๆก็รับอยู่แล้ว
รับครับผม
ก็คือติดต่อทาง Facebook แล้วก็มีเบอร์โทรไหม
Facebook ก็ได้เบอร์โทร 098 ครับผม
ครับ
3841637 ครับ
นะครับเข้ามาได้เลยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกอย่างทำได้หมดก็คืออู่ทั่วไปไม่จำเป็นต้องมาจ่ายเยอะๆก็มาได้
ได้หมดครับ ครับผม ครับผม
นะครับฝากไว้ด้วยครับกับอู่วิรอซิ่งนะฮะอยู่ตรงนี้ฮะเส้นมนาตราดหรือเรียกกันเข้ามาว่า
กม23
กม.23
ในซอยวัดบโรยครับ
ซอยวัดบัวโรยและอยู่ตรงหลังตลาด
ครับผม หลังตลาดหงแก้วครับ
นะครับมาใช้บริการกันวันนี้ขอบคุณช่างวิมากฮะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ